สำหรับการเป็นกองหน้าบอลสัมผัสแรกสำคัญขนาดไหน ลองไปฟังอองรีกันเลยครับ
ลองดูตำแหน่งของโยเคเรส ผมจะสื่อว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องทำให้ พัฒนา หยุด นั่นคือโยเคเรส มันไม่มีทางที่ในตอนนี้ที่กองหลังจะไล่เขาทัน เขาควรจะทำยังไงล่ะ เทียรี่ เพราะเขาพยายามที่จะ รักษาการยืนของตัวเอง เพื่อที่จะทำให้ตัวเองไม่ล้ำหน้า โอเคเขาไม่ล้ำหน้า แต่ลองฟังที่ผมพยายามจะสื่อก่อน ช่วยเล่นต่อด้วย หยุด ลูกบอลจะต้องไปทางนั้น ตัดหน้าแผงหลัง มันไม่มีทาง ที่กองหลังจะไล่เขาทัน ถ้าเขาจัดการกับลูกบอลอย่างถูกต้อง ซึ่งเขาจะมีโอกาสสองครั้ง แต่เขาพลาด กองหลังไม่ได้มอง โยเคเลสด้วยซ้ำ พวกเขากำลังสวดมนต์ขอพร หวังว่าโยเคเลสจะจับบอลได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก เล่นต่อ จับบอลจังหวะสอง หยุด คุณลองดูนะ ย้อนหลังหน่อยขอโทษที คุณจะเห็นร่างกายเขาส่ายไปส่ายมาแบบนี้ มันเป็นเรื่องเทคนิคหรือความมั่นใจกันแน่ พวกเรารู้ว่าเขายิงประตูเยอะ แต่จังหวะนี้นอกบ้านมันต้องเป็น หนึ่งศูนย์ ซึ่งมาร์ติเนลลี่เขาทำได้ เพราะเขาจับบอลได้ไม่ดี เขาถึงไม่มีพื้นที่ในตอนสุดท้าย ตรงนี้ก็ไม่ดี ปล่อยไปก่อน เรามาดูกันต่อ หยุด ถอยหลัง ดูนี่ มันไม่มีทาง จากที่เราเห็นครึ่งสนาม มันไม่มีทางที่กองหลังจะมาจับผมได้ทัน ถ้าเป็นผมยังไงก็ต้องได้ดวลหนึ่งต่อหนึ่ง และสำหรับเขา มันก็ควรที่จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง ยิงไม่เข้าไม่เป็นไร แต่ต้องได้ดวลหนึ่งต่อหนึ่ง งั้นถ้าพวกเขาอยากได้แชมป์ ยู ซี แอล จังหวะนี้ต้องดีกว่านี้ใช่ไหม คือผมก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้น ผมแค่พูดได้เห็นภาพว่ามันควรจะเป็น หนึ่งศูนย์ แทนที่จะเป็น ศูนย์ต่อศูนย์
นั่นแหละครับ คือสิ่งที่อองรีมองว่าโยเคเรสต้องพัฒนานะครับ คุณผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไง ลองคอมเมนต์คุยกันใต้วิดีโอนะครับ และถ้าหากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Mo CNM ไว้นะครับ